ข้าวต้องงามเลย ข้าวมันเสมอทางนี้งามแล้ว
ไอ้ลมเหมือนทะเลพัดผ่าน กางเกงขาบานของอ้ายสีน้ำเงิน เดินไปเดินมาหน้าขาวปานวัน เดินไปเดินมาหน้าขาวปานวัน เวลาอ้ายเดินเหมือนพระเอกหนังไทย เสียใจแต่บ่ได้ไปเกิด ตีนแต่เกิบเขียดอีโมดีใจ ต่อไปนี้เขียดอีโมสิบ่ไปไส ตามตีนอ้ายไป ขอแต่ได้หย่อนตีน
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สิพากันไปทางใดนี่เหรอ บ่ถืออีหยัง สิพากันไปทางใด
ไปตึกแห
ไปตึกแห คือถือหัวปวกไปนำ
เอาไปฟันให้ปลา
แล้วก็ตึก
อันนั้นคือสิเป็นเหยื่อ เหยื่ออ้อยปุ๊บ อันอ้อยปลาพี่น้อง มันบ่มีหัวอาหารหว่านดอก เฮาอันสับปวกแล้วคูคูคูลงไปให้ปลามากินแล้วก็จั่งตึกแหหว่านเอา สังเกตเบิ่งแหก็ใหญ่กว่าคน หนักโพดโพ ไปตึกก็บ่ได้ตึกไกลดอก ไปตึกอยู่ในหนองสาเจ้าของ ไปตึกปลาหาอาหารกินแลงพี่น้องจ๋า ได้เวลาออกหากินอีกแล้ว กินข้าวเช้าแล้วพันยังข้าวเพล ข้าวเพลแล้วพันยังข้าวแลงพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้จักโต
มึงถืกใจเล่นน้ำ
ถืกใจว่าซะ
ถืกใจ
ตามไปเบิ่งพี่น้องจ๋า สังเกตเบิ่งข้าว ข้าวก็ออกเบิดแล้ว รออีกเดือน เดือนกว่าๆก็ได้เกี่ยวแล้ว ช่วงนี้อยู่ในช่วงฤดูฝนพี่น้อง ข้าวออกเบิดแล้วพู้น ได้ข่าวว่าพายุสิมาอีกลูกหนึ่งว่าซั่น พายุลูกใหญ่มาทางเวียดนามเพิ่นว่า ซุมื้อนี่ก็ฝนตกอยู่เด้ ตกอยู่ซุมื้อ ส่วนใหญ่ก็สิตกช่วงอันตี 4 ตี 5 ทางก็เปื้อนเพราะทาง พอได้ตกแล้วตกซุมื้อซุมื้อ ฝนก็ดี มาตกค่ำอันเกสรข้าวหล่นเบิด ช่วงนั้นผัดแดด เพราะช่วงนี้มันมีแต่ฝน
เธอบ่ฮู้จักว่าเขาคือคนเฮา ของเฮามาแต่โดน เธอคือจั่งหน้าด้าน หน้าทน แอบแชท แอบคอ ขอเบิ่ง อิหยังกัน ตบมือข้างเดียวสิดังตี ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าจะเล่นเขาไปติดใจก็จบส่ำนั้น แต่ที่เขาบอกว่าเขาโสด อยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉันเฮ็ดจั่งใด แต่ถ้าฉันรู้แล้ว เธอสิรับอยู่บ่ บ่ เขาบ่ได้ มันหาพอใจไปแล้ว ความมันก็สิมีสองคน
อ้าว สิลงหม่องใดนี่
นี่แหละ
อยู่นี่บ่ มาเตรียมอุปกรณ์เฮา ในใช้อุปกรณ์เฮาปวกเด้
เด้พวง สิไปขังมันนะ
อุปกรณ์ของเฮาก็สิมีหัวปวก สิมาสับสับ
แหแล้วก็มอง
มีหยังแน่ มีแห
มอง ทางมีมอง
มองทำไม
อุ้ย เอาไปกางอยู่นอก
แล้วก็มีมอง เพราะว่า
ไม่ต้องกัด
ป่าในหนองสานี่พี่น้อง มันบัวหลาย บัวแล้วก็ผักเกษตรหลาย เพราะฉะนั้นการสิหว่านแหมันก็ ปลามันก็สิหนีเข้าป่าบัวเบิด ก็สิบ่ได้กินเนาะ ก็เลยต้องสิมาสับหัวปวกล่อปลาก่อน
ให้มันออกมา
ให้ปลาออกมาจากป่าบัว หว่านลง พอมันกินแล้วก็จั่ง
หว่านลง
หว่านแหลงไป
ได้ลมดีๆ
แล้วก็สิกางมองไว้ แล้วก็ไล่มันมา ปลาที่เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้แต่ว่ากินยาก เพราะว่าป่าบัวหลาย แล้วมาเบิ่งนำกันว่าสิได้ปลาจักโตพี่น้องจ๋า
มาแล้ว มาแล้ว
มองสิกางใช้อยู่นี่บ่
อยู่นอก
อยู่ภายนอก ไปกางไว้แล้วแล้ว ตอนนี้กำลังสับปวก ปลามายังทำ
มาแล้ว มาแล้ว
น้ำผูกลอยเลยนะ
สับหัวปวก
ได้น้ำลอยมาแล้ว
มีแต่ปลาซิวหั้นแหล้ว
แสดงว่ามีคนกวนแน่เป็นอย่าง 9,000
กำลังสับปวกล่อปลาพี่น้องจ๋า
อันนี้นะหมากแตง
ในใส โอ้ มันยังเหลือหลอดลอยอยู่บ่ เบิ่งดู ในใสหมากแตงนะ
เสือเนี่ย
ในใสหมากแตงนะทำ หมากแตงกับ โอ้ย คือเป็นหน่วยเดียวเนาะ ปิด ปิด มีแต่เครือกับดอกเด้ มันมีหมากน้อยมีเด้นี่
เอา
หมากน้อยนะ
ยังบ่หลุดอยู่
มะเขือก็ยังเป็นหมากอยู่เด้ มีแต่หน่วยใหญ่นะ เก็บเอา เอามาซุปเด้นะหน่วยนั้น มะเขือก็จนสุก นี่หน่วยอันนั้นก็เก็บเอาโลด ในสายทำหมากแตงนะ
มาแล้ว กำลังมา กำลังมา เอาไว้ใช้
โอ้ย มาแล้วพี่น้องจ๋า
เอาไว้กระสอบนี่พอ
ปวกขึ้นมา
มารอลุ้น
เจ้าว่าจะกินนะ
ระหว่างรอปลามากินเหยื่อ ก็สิเอามองไปกางด้านนอก กางไว้ เดี๋ยวสิกลับมายาม บรรยากาศดีดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนเบิดมื้อ บ่เห็นฮอดแสงแดด บางครั้งบางช่วงก็ฝนตกรินปล่อยๆ
ตีน ว้าว ดาวๆ มาแล้ว
อ่ะ ลง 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 กำลังกางมองพี่น้องจ๋า กางไว้ เดี๋ยวไปตึกแหอยู่สระใน
ดาวมาแล้ว
ยังดาวๆ
นั่นๆๆ มันมาแล้ว นั่นน่ะ เมื่อกี้นี่บ่
เออ เอาเลยเด้อ ปักอยู่หน้าต้นไม้
ทำดึกใส่ อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ
โตส่ำ 2 นิ้วนี่
ว้าย
ว้าย เห็นแล้ว
มาทั้งปลาค่อ
อุ้ย ฟ้าฮ้องพี่น้องจ๋า
มาทั้งปลาค่อ
พี่น้องจ๋า เริ่มหางแหขึ้นแล้ว ปลากำลังเริ่มมา
หนึ่ง สอง สาม
เอาลงงมหน่อยแม่
โอ้ย จะลงแฮงไร อย่าตำบักหิน
อย่าตำบักหิน
เอางมปลา
โอ้ย ลงแน่ถึงใจเฮาตายแม่
แม่นบ่
สิมอดวัดชัย เขาบ่เห็นปลา เขาเห็นแต่ปิง
ปิง ปิง ปิงเหรอ
ปิงเหรอ มันแล่นลง
มันบ่ทัน มันบ่หำ
คือเข้ามาแล้วว่าบ่มีอ่ะ พัก พักมันละ
มันแหน้อย
ลมมันพัด อย่าเฮ็ด ไม่เหนียวเลย ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ จมบ่ทัน
พี่น้องจ๋า
จมบ่ทัน
ปลามันก็เริ่มลักแล้ว
บ่ทันแล้วเนี่ย
เก็บ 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 นั่นเด้ มีอยู่เด้ เอาถังมาใส่เมย เทออก
จมบ่ทันมัน
จมบ่ทัน
มันบ่ใหญ่ ตัวอยู่นอกๆ น่ะใหญ่หลาย ตัวใหญ่ๆ
เอานี่
ตัวข้างในมันบ่ค่อยได้กินหยัง ข้างนอกน่ะมันมีปลาเข้า
เออ นี่มันไปตรง
นี่แหละอาหารแลงพี่น้องจ๋า สิลาบปลา
ถืกใจทำแล้วคำว่าลาบปลา
ลาบปลาเฮามักได มันแซ่บ
ได้หลายโตเติบ
บ่ได้แม่นปลาเพี้ยได้ทำ
ปลาเพี้ยคือบ่เห็นเนาะ
ปลาตะเพียนนะบัดนี้นะ
ปลาตะเพียน
พ่ออยากกินลาบปลาเพี้ยเด้
อ้าว ปลาเพี้ยยามนี้ก็บ่ได้กินแล้ว ก็มันยามแลง
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
ได้จักโต
อยู่ลุ่มพุ้น อยู่ลุ่มพุ้น
ตึงอีก ตึงอีก
มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันอยู่กลางนั่น
พี่น้องจ๋า สอง สี่ หก แปด ได้เก้าโต
ตานี้เฮาสิลงน้ำ
ตานี้เฮาสิลงนะ บักน้ำ
รอรอบสอง โว้ม
อย่าลงแฮ ขี้หินลูกอย่าเจ็บ
บัดที่ยังเงียบบ่ย่านฮอดปิง
ปลาค่อสิไล่สัวคำเพิ่น
งมบ่ได้ดอกมันเลิก ม่วนเสยพี่น้อง
ถ้ามันว่าแล้ว
นั่น บ่แม่นปลาตาบอดบ่ทำ บ่
ในใส่คือบ่เห็น เห็น
เห็นอยู่
เอาใส่
เอาท่าดึงเฮาสิเอามือไปเอาปลา
งมเอาทำให้ได้โตสอง
ไม่ใส่
ไว้ลูกพี่ไป
มาเบิ่งรอบสองพี่น้องจ๋า
เอามันตกบ่
ซิมอน ได้หลายอยู่
มึงไม่ตัวเหยียบ ตัวนี้ตัวเหยียบนะ
บ่เห็น
ตัวนี้ตรงช่องนี่
ไอ้โตหามพอหลับแล้ว เอาลง
ได้สี่ห้าโต
มันหลอดแฮงน้อย
พ่อเก็บมะเขือใส่ให้เลย
เปิดไปตัดน้ำมาทึบไว้บัดนี้
ฟ้าก็ฮ้อง ฝนเริ่มลงมาแล้วเด้อ
พดเด้อครับ ไปไล่เบิ่ง
ตัวใหญ่บ่ทำ ได้จักโตรอบนี้ รอบแรกได้เก้าโต รอบนี้ได้หกเจ็ดโตบ่
ไผสิหว่านมานี่
หว่านเองโลดทำ
เห็นมาหลายกัน ไผสิแปะเฮาแปะแปะทางนั้น อีแถมหว่านบ่เป็นพอ ผู้หว่านเป็น หักบ่ถึง หว่านเลย หว่านเลย ไหน
ไผสิหว่านเป็นบัดนี้ อ่ะ สิมอนหว่าน หว่านกำลังมาน่ะ หว่านเลย ได้อยู่ดอกห้าโต
เย็ดนี่สิ
รอบสองพี่น้องจ๋า ใกล้สิพอกินแล้ว อ่ะ รอบสาม
มันไก่
มันเลิก มันเลิก
พอสิห้าเอามันจะมาไป
ตีนเข้ามาทั้งดินทั้งเทิงไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ระวัง ระวัง
ตีนเข้ามาทั้งดิน ตีนเข้ามาทั้งดิน
เบิ่งว่าอีพ่อ
ทั้งดินใด
อ้าว ไปซับมือสับมัน
ได้ตัวเดียวนะบ่ทำ
ปลาไหน ปลาไหนใหญ่ ปลาไหน
ใหญ่บ่ใหญ่ยังใหญ่ดอก
เป็นตาย้านนะ
กดเอา กดเป็นเยอะ
โอ้ย บัดรอบสามคือได้ตัวเดียวเหรอ
ได้ปลาไหน
ปลาบ่คาแหพี่น้องเอ้ย
มันกาย เมื่อกี้เขาก็เห็น
ข้างนอกอะไร
ปลาไหน
ใช่
นี่
ปลาใน
เทิงอีกบ่พอ
พี่น้องจ๋า ปลาก็ได้ส่ำนี้แหละ ตึก 3 บาท 4 บาท ใส่มองก็บ่ได้ซ้ำ อยู่ข้างนอกอะมันปลาเข้าหลายมันเลยบ่ได้เนาะ อันนี้ได้แต่เฉพาะตึกแห แค่นี้ก็พอกินแล้วพี่น้อง ปะปะ เมือ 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 พอ สิได้เมือแล้วนะพี่น้อง ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆ ลงมาแล้ว ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี ฝากช่องหน่อยทำ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยเด้อครับ ผมครับ
ไปเมือ เมือ เมนูมื้อนี้ก็สิเป็นลาบปลาพี่น้องจ๋า
ทำมา